ผู้เชี่ยวชาญพระเครื่องเผย ความลับเหรียญหลวงปู่ทวดทองคำอัลปาก้ายืนยันแท้หรือปลอม ชี้ขาดของประวัติศาสตร์ เหตุการณ์ที่สร้างความสนใจในวงการพระเครื่องไทยอย่างต่อเนื่องการโต้แย้งระหว่างสองผู้เชี่ยวชาญดังในวงการพระเครื่องคือ บอยท่าพระจันทร์ และโอ๊ตบางแพ ที่กำลังอยู่ในจุดร้าวความรู้สึกการโต้แย้งเกี่ยวกับความแท้ปลอมของเหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ปี สองพันห้าร้อยแปด ซึ่งยังคงเป็นประเด็นที่น่าสนใจอยู่ ในรายการโหนกระแสผู้ดำเนินรายการ กรรชัยกำเนิดพลอย ได้เชิญผู้เชี่ยวชาญระดับสูงในวงการพระเครื่องมาเป็นแขกรับเชิญ ซึ่งประกอบไปด้วย พยัคฆ์คำพันธ์ นายกสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทย ต้อยเมืองนนท์ อุปนายกสมาคม อุ๊กกรุงสยาม ที่ปรึกษาฝ่ายวิชาการสมาคม และชัยนฤทธิ์เพชรพันธ์ทอง อุปนายกสมาคม รวมถึงอาจารย์เทียมปัตตานี ประธานประสานงานภาคใต้สมาคม เพื่อแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องราวดราม่านี้ ในช่วงหนึ่งของรายการผู้เชี่ยวชาญทุกท่านได้ใช้กล้องส่องพระเพื่อตรวจสอบเหรียญทองคำที่กำลังเป็นประเด็นอย่างละเอียด ซึ่งชัยนฤทธิ์ชี้แจงว่ามีโอกาสที่จะเป็นเหรียญแท้ที่สูงมาก ด้วยเหตุผลว่าช่องตัดขอบของเหรียญเป็นหนึ่งในจุดชี้ขาดที่ยากต่อการปลอมแปลง และเมื่อเทียบกับเหรียญเนื้ออัลปาก้าที่ได้รับการยืนยันว่าเป็นเหรียญแท้พบว่ารอยตัดตรงกันในหลายประการ เทียมปัตตานีกล่าวว่าเหรียญดังกล่าวคือเหรียญแท้และพยัคฆ์คำพันธ์ยังเชื่อว่าเป็นเหรียญแท้ด้วยพร้อมกับการชมว่าเหรียญนี้มีความงดงามอย่างมากจนถึงขั้นที่ พยัคฆ์คำพันธ์ยื่นข้อเสนอซื้อเหรียญจากบอยท่าพระจันทร์ที่ราคาหกล้านบาท แต่ทว่าต้อยเมืองนนท์และอุ๊กกรุงสยามมีความเห็นแตกต่างว่าเหรียญทองคำนี้มีลักษณะของเหรียญแท้อย่างชัดเจน แต่นี่คือจุดที่สร้างความโกรธขันและความคิดเห็นแตกต่าง การตรวจสอบเหรียญทองคำนั้น มีความซับซ้อนและยังคงเป็นประเด็นที่น่าสนใจในวงการพระเครื่องคำพูดของผู้เชี่ยวชาญทุกท่าน จึงกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการอภิปราย และการวิเคราะห์ที่น่าสนใจคุณคิดว่าเหรียญทองคำนี้เป็นเหรียญแท้หรือปลอม คุณเห็นด้วยกับความเห็นของใคร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นด้านล่างนะครับ